สวัสดีค่ะเจอกับช่อง UP TO BOU อีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่กรุงเทพยังอยู่ที่กรุงเทพอยู่ ใช่ไหม
สคริปต์บ่มี <laughs> เปิดมาบ่มีสคริปต์ <laughs> ตัวนางตัวอัน
ก็อยู่กรุงเทพจริงๆเนี่ยทุกคนเนี่ยคือกรุงเทพจริงๆ
เอาก็กรุงเทพอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรผิดใช่ไหมน้ำสายที่พูดถูก
มันก็ไม่ได้พูดอะไรผิดป่ะมันก็กรุงเทพ
ทุกอย่างใช่ไหม
แล้ว
วันนี้นะคะจะเป็น Family Trip นะคะ พวกเราจะไปกันที่พัทยานะคะ แต่ว่า drop แรกที่เราจะไปก็คือจะไปร้านป้าบุญคาเฟ่สาขา 5 นะคะ เป็นคาเฟ่ที่มีปลาคราฟแบบ
ปลาค่ะ
น่าจะเป็น signature ที่นั่นเลยใครไปจะต้องไปปักหมุดเช็คอินนะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่บนทางด่วน ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านป้าบุญคาเฟ่กันเลยนะคะ Let's go
Let's go.
แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่ป้าบุญคาเฟ่สาขาที่ 5 นะคะ แต่สาขา4อะค่ะ มันก็คือฝั่งนี้แหละเนี่ยก็จอดรถก็จอดอะไรเข้าไปตรงนี้ สาขา4เนี่ยจะพิเศษตรงที่มันสามารถกินหมูกระทะได้สาขา5เนี่ยจะไม่มีหมูกระทะ แต่ว่าบรรยากาศก็จะมีปลาคราฟเหมือนกัน มันจะเพิ่มเรื่องของสวนสัตว์แบบเล็ก ๆ แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเด็กแล้วก็จะมีโซนที่แบบว่าเป็นเครื่องเล่นเด็กอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ นี่นะคะตากล้องของเราเบบี้
สวัสดีค่ะ
นะลูก เข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าจริงๆมันก็เลือกนั่งได้หลายที่เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันค่ะ
ไปหาที่นั่งกันเลย
ใส่อะไรอยู่ในนี้เนี่ยแล้วบัตรคิว
อันนี้เป็นตลกนี่ค่ะปลาที่พูดเพราะที่สุดนะคะปลาคลาปลาค่ะ
ระวังลื่น ว้าวหันหน้ามาดู สวยไหม
ทำงานของ ปลาคา มันน้องมีน้องว่ายน้ำว้าว
สวยมาก
พ่อน่าจะชอบนะคะ
นี่นะคะเราได้บัตรคิวมาแล้วเป็นโต๊ะนั่งเป็นโต๊ะเบาะนั่งนะคะ เรานั่งเป็นวีลแชร์ กำลังจะไปตรงนู้นนะคะ พอเข้ามาแล้วเราก็เข้าไปที่จุดรับคิวใช่ไหมคะแล้วพี่เขาก็จะให้บัตรคิวเรามา แล้วก็จะให้เราไปที่โต๊ะแต่ด้วยความที่แบบขาเราเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน <laughs> ก็คือเดินไกลไม่ค่อยสะดวกนะคะ เขาก็จะมีบริการวีลแชร์ให้นะคะ โดยคนเข็นก็จะเป็นคนที่คุณมาด้วยนะคะ <laughs> เขาจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงม้ากระต่ายอะไรเงี้ยก็จะเลี้ยงแบบว่าในโซนเดียวกันเลยนะคะไปกำลังไป V84 จ้ะสวัสดีค่ะ
เอา80ตัวนู้น
ขอบคุณค่ะ
ค่ะมาผิดท่านค่ะ
ค่ะท่านจ้ะค่ะ พนักงานที่เนี่ยเหมือนโดนอบรมมาดีนะคะ แบบว่า ทั้งสาขา4ที่เราไปแล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาสาขา5นะคะ ก็พนักงานทุกคนรวมไปถึงคนที่ให้บัตรคิวเราเนี่ย คือทุกคนแบบบริการดีพูดดีหมดเลยนะคะ
ห้องน้ำไกลไหมคะ
แม่เข้ากล้องหน่อยให้แม่โชว์ตัวหน่อยนะคะ <laughs> บรรยากาศดีมาก มาเดี๋ยวอาหารนะคะ ก็จะมีเป็นเล่มเมนูแบบนี้มานะคะ แล้วก็เขาก็จะมีของหวานเป็นคาเฟ่ด้วยนะมันก็คือจะมีคาเฟ่แยกไปอีกอะไรเงี้ยมัทฉะก็อร่อยน้ำผึ้งมะนาวอร่อย นมเปรี้ยวปิโป้ก็อร่อยสรุป <laughs> อร่อยทุกอย่างเลยค่ะอ๋อแล้วก็ห้องน้ำที่เนี่ยติดแอร์ด้วยนะคะ คือเรารู้สึกว่าแบบ คือทุกอย่างมันร่มรื่นมากเลยอ่ะกินเสร็จห้องน้ำสะอาดห้องน้ำติดแอร์แต่เราแค่รู้สึกว่าสาขา5เนี่ยจะไม่ค่อยมีปลาคราฟเยอะแบบชุกชุมมากเท่าสาขา4นะคะไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะว่ามันกว้างกว่าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็ต้องเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งตอนที่เอาอาหารปลามาโปรยนะคะเผื่อแบบว่าน้องๆจะว่ายมากันเป็นแบบว่าเป็นแก๊งเป็นฝูง ตอนนี้ขอสั่งอาหารก่อนนะคะ เอาเป็นตำแตงหมูยอจ้ะกะหล่ำปีผัดน้ำปลาค่ะปลากระพงทอดราดน้ำปลา
ยำหอยนางรมครับ
ยำหอยนางรมค่ะหมึกผัดไข่เค็มนี่มีอาหารมาแล้วนะคะ มีอะไรบ้างคะคุณพิน
ปลาหมึกผัดไข่เค็มดูไข่เค็มสิเนี่ย
โอ้โหแล้วก็มีอะไรอีก
วันนี้เป็น
อะไรนะเขาเรียกกะหล่ำผัด
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
น้ำปลาไหน
งานว่างของเราวันนี้ก็คือถ้วยเปล่า
อะไรนะ
จะจัดให้สวยๆอ่ะ
โอ้โห น่ะเอาเลย
เสร็จแล้วนะการให้มันใส่
อันนี้คือครั้งแรกของนางนะนางไม่เคยกินก็เลยอยากลอง ก็ใช่ไหม เดี๋ยวเราดู reaction นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณเบน
อร่อยไหม
มันข้นอร่อยอร่อย
ข้นไหม
มันข้นใช่ไหมมันต้องกินกับข้าวใช่ปะ
ข้นมาก
ไหนคุณเติ้ล
เหมือนไข่เค็มเลยอ่ะ
เหมือนไข่เค็มเลยอันนี้คุณน้ำใส
คนใช้ได้
ใส่ได้
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้
อร่อย
อร่อยอ่ะมา5 คนกินกันแค่นี้ละค่ะว้ายไม่ใช่
ไข่เค็ม
<laughs> นี่นะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นตำแตงหมูยอ
แบบนี้
อะไรนะผัดกะหล่ำ
แล้วอันนี้เราใส่ความพูดตรงนี้แล้วเราก็จะเห็นในนี้
ผัดน้ำปลา อันนี้หมึกผัดไข่เค็มอันนี้คืออะไรนะ
ยำ
ยำหอยนางรมแล้วก็ปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะ
ปลาครับ
ไม่ปลาคาร์ฟ
ปลาครับ
เดี๋ยวเราจะมาชิมทีละอย่างนะคะแต่ว่าข้าวยังไม่มานี่นะคะ
ปลาคาร์ฟ
นะอยากกินแล้ว
จริงๆชอบกินตำแตงมากเดี๋ยวมาดูกันว่าร้านนี้จะอร่อยไหมยังไม่เคยกินเลยนะคะตั้งแต่มาหลายรอบ
ถ่ายเลยค่ะยกถ่ายเลย
หันมา
ปลาร้านัวจังเลยอ่ะ อันนี้ดีค่ะชอบอันนี้นะคะเป็น ผัดกะหล่ำผัดน้ำปลานะคะ
เอาช้อนมาตักแบบนี้ลูก
เผ็ดไหมอ่ะ
มันได้แค่นั้น
เอาช้อนจับช้อนต้องตักละเอียดจะได้ไม่ตก
ก็อร่อยค่ะแต่ไม่ได้แบบว่าว้าวมากขนาดนั้นแล้วก็หมึกผัดไข่เค็มนะคะ
เขากินได้แล้วหน้าเรียวเลย เย็น
ไข่เค็มข้นมากค่ะทุกคนเหมาะกับการกินกับข้าวยำหอยนางรมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมกัน ใส่เครื่องลงไปก่อน
เหลือไว้ข้าวด้วยนะ
ประมาณนี้นะคะ
เหลือไปข้าวเลยนะแม่
เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อร่อยดีแต่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ไม่ค่อยกินค่ะ
พร้อมยัง
แล้วก็นี่คือปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ อันนี้เป็นชิ้นที่แม่ทำไว้ให้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน นี่ขออนุญาตใช้มือนะคะ แล้วก็จิ้มลงมาอย่างนี้
เทเข้าไป
ไม่มีไม้นะทุกคน คือแบบ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงกรอบนี้หรือเปล่า อันนี้อร่อยค่ะ อร่อยเลย เดี๋ยวเราข้าวมาเรากินข้าวกันค่ะ แม่ชอบอันไหนที่สุด ชอบอันนี้ที่สุดใช่ไหม พี่เบนชอบอันไหนที่สุดคะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้ไอเตอร์ชอบอันไหนที่สุด
ยังไม่ได้ชิมเลย
ยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะถามน้ำใสก่อน
ชอบอันนี้
อ่ะน้ำชอบอะไรลูก
ไหน
ชอบอันนี้
มันชอบอันนี้
อันนี้
เราชอบหมดเลย <laughs> น้ำใสชอบอะไรที่สุดลูก
ปกติ
อ๋อชอบเหมือนแม่หนูเลย ส่วนนี่นะคะ ชอบตำแตงแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลาที่สุดค่ะ
ข้าวมาเลยค่ะ
ว้าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว นี่นะคะดู อันนี้นะคะ กินเหมือนเป็นข้าวแบบว่าข้าวราดแกงเลยนะคะ คือใส่ทุกอย่างรวมกัน
อืม ไม่ต้องแก้วออกมา
ตำแตงคือแบบ the best มาก
เอาข้าวใส่จานให้นาง
อร่อยมากค่ะ โอ้โห นี่คือพนักงานคนใหม่หรือเปล่าคะ น้องน้ำใส พนักงานใหม่เหรอลูก เดี๋ยวต้องให้ทิปซะแล้วแหละมั้งวันเนี้ย แล้วของอาร์ตี้ขอน้ำเปล่านะคะ ค่ะ เสิร์ฟให้คุณย่าเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้ทิปค่ะคนสวย โอ้โหไหนโชว์ทิปสิ ได้ทิปตั้ง20 บาท
แบตจะหมดแล้วน่ะ
ไป
นี่อันนี้เป็นสไลเดอร์ให้เด็กเล่นตรงนี้เป็นของเด็กนะคะ เอา ช่วยด้วย
ทุกคนคะนี่คือสภาพ และนี่ก็คือสภาพของเรากับแม่นะคะ <laughs> กำลังเข็นรถเข็นเรามาฝั่งสาขา4นะคะ ทุกคนแล้วก็มีร่มด้วยนี่ เดี๋ยวเราจะไปที่คาเฟ่นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่เลยละกัน อันนี้อยากมาให้ดูเฉยๆว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าคนเดินปกติก็คือเดินมาง่ายมากนะคะ แต่เรามีรถเข็นก็จะแบบขรุขระนิดนึงอ่ะถึงแล้ว <laughs> ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะทุกคน
อะไรนะ อ๋อมันดูปลาคาร์ฟ อันนี้เดี๋ยวจะไปละกินข้าวเสร็จแล้วไปเข้าห้อง
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สาขา 4 ก็คือก็แค่ข้ามฝั่งมานะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ จริงๆก็คล้ายๆเดิมนะคะ แต่ว่าจะมีความแบบว่าปลาคราฟเนี่ยเยอะกว่า เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวเดินไม่ค่อยถนัด ทุกคนเห็นนั่นไหม ทุกคนเห็นปลาคราฟนั่นไหมคะ เยอะมาก แล้วยิ่งถ้าเราให้อาหารมันนะ มันก็จะเยอะกว่านั้นอีก โอ้มาแล้วมาแล้ว ทุกคนดูสิ เยอะมาก
ไปคนหา มาหาเรา
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของป้าบุญคาเฟ่ที่แบบว่าเป็นโซนคาเฟ่จริงๆเลยนะคะนี่น้ำใสอยากกินอะไรจ้าลูก ไหนโชว์ของน้ำใสสิคะ
นี่เรามากินเค้กคันนี้
เป็น honey lemon cheese pie ใช่ไหมทำยังไงมันต้องฉีดอันนี้ก่อนนะพี่ว่าเนี่ย
ใช่ ใช่อันนี้กินไม่ได้ ว้าว นี่เอาใกล้ๆนะใกล้ๆใกล้ๆนะทุกคน
แบตจะหมดแล้วเหลือ 6% ต้องรีบเร่งมือแล้วนะคะเนี่ย
อันนี้จริงๆมันกินเปล่าๆได้นะแต่ตัวที่อยู่ฉีดลง
มันก็เป็นกาแฟคาราเมลใส่อัลมอนด์ก็ตามชื่อเลยค่ะเนาะก็อร่อยดี อร่อยไหม โอเคไหนป้อนอาร์ตี้ก่อนแบตมันจะหมดแล้ว <laughs> แบตแบบว่าเหลือ 4% สุดท้าย อันนี้นะคะเป็น honey lemon cheese pie
4 5
เปรี้ยวๆสดชื่นดีค่ะ มาจาก อะไรนะ
ป้าบุญคาเฟ่
ครับป้าบุญ
ปลาคาร์ฟคาเฟ่
ตอนนี้เราก็กำลังขับรถไปที่ พักที่พัทยานะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ 30 นาทีถึงค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักนะคะ Let's go let's
บ๊ายบาย
Let's go
go
Let's go.
ดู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 
เอา Let's go.
นี่คือใกล้ถึงที่พักแล้วนะคะ ที่พักก็จะอยู่ตรงข้ามกับหาดจอมเทียนแบบนี้เลยนะคะ นี่คือหาดจอมเทียน แล้วก็ที่พักก็จะอยู่ซ้ายมือตรงนี้ Quarter 09 สีแดงนะคะ นี่นะคะนี่คือที่พักของเราตัวนี้ ที่จอดรถก็คือขับตรงมาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวจอดรถก่อนนะคะ ทุกคนยังไงเดี๋ยวเช็คอินแล้วก็เจอกันบนห้องค่ะ
บ๊ายบาย
บาย ฮัลโหลค่ะนี่ก็เป็นห้องพักของเรานะคะ เป็น Type Superior นะคะ ก็จะเป็นเตียง 3.5 ฟุต 2 เตียงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่จะเป็น ลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำนะคะ ถ้าให้เดานะทุกครั้งที่มาห้องน้ำมันจะไม่ใช่โซนแบบว่ายืนอาบน้ำเว้ย มันจะเป็นแบบเป็นอ่าง รอบนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกัน เดี๋ยวเราขอดูก่อน นี่นะคะ เปิดเข้ามา ก็จะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหม เหมือนที่เราบอกจริงด้วยนะคะ เขาก็นี่จะเป็นอ่างอย่างนี้ ให้อาบน้ำก็คงต้องนั่งในอ่างอาบน้ำนั่นแหละค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะอาบน้ำเคลียร์ร่างกายแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาจอดที่ริมหาดนี่แหละจอมเทียน location ที่เรามาจอดก็อยู่แถวแถวแซนมอร์ด้านะคะ อยู่ตรงท็อปเดลี่ตรงนี้จะได้เดินไปซื้อน้ำแข็งน้ำอะไรต่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะง่ายหน่อยแล้วก็นี่ค่ะริมทางก็จะมีเป็นร้านรถเข็นอย่างนี้ไปตลอดจนถึงตรงนู้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาเก้าอี้สนามนะคะ ลงไปตั้งแล้วก็อาจจะมีเสื่อด้วย แล้วก็ เราก็จะไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินกันตรงนู้นนะคะ นี่ดูดูน้ำใสน้ำใส นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดจอมเทียนอีกครั้งนะคะ มากับแม่บ่อยมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปด้วยค่ะนี่นะคะ ทุกคนเฟี้ยวฟ้าวมาก เอาถุงห่อไปแล้ว ไปค่ะเรา สู้ชีวิตค่ะ เดินไปดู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 ตรงนั้นสิคะ
ดูคุณไตเต้นสิ เต้นเต้น ไหนหันหน้ามาหน่อย <laughs> เต้น มาเรามาดูกันดูสิ พระอาทิตย์กำลังจะตก น้าสาย สนุกไหมคะ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนชุดลงเล่นน้ำได้เลยนะ นี่ อุปกรณ์ของเรา วันนี้มาปิกนิกกัน ดูตากล้องสิเนี่ย ดูตั้งกล้องไม่เสร็จเลย <laughs> วิสวยอ่ะ สวยมากเลย ไหนดูสิ ว้าว
ไปค่ะทุกคนแวะถ่ายรูป สวยละ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเก้าอี้ ทำนู่นทำนี่กัน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เรามาปิกนิกกันที่ริมทะเลนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำแข็งน้ำของกินแบบเล็กๆน้อยๆอะไรมานั่งปิกนิกกัน แล้วก็ คงนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันค่ะวันนี้ และตอนนี้นะคะเป็นเวลา 6:04 นะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยมากแม่ พระอาทิตย์ตกดิน งามมากงามมากตอนนี้นะคะ ก็คือนั่งชิลดูพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> นี่นะคะก็ ข้างๆริมหาดนะคะ ก็จะมีคนมาเยอะแล้วนะคะนี่
Благословен,
ขายยังเพื่อน
ขายนมเฮ้ย ไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสาน
บ่ต่อจากไส้กรอกอีสานน่ะนะ
ตอนนี้เราก็ได้วาร์ปมาที่ 7-Eleven ที่อยู่ตรงข้ามท็อปที่อยู่ในซอยปูเป็นนะคะ <laughs> เพราะว่าจริงๆอ่ะจะซื้อขนมกลับไปกินที่ห้อง แต่ว่าตรงริมหาดมันหาที่จอดยากก็เลยมาจอดตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเนี่ยมันก็โล่งๆใช่ปะแต่ก็เนี่ยเมื่อกี้จริงๆอิ่มแล้วไม่ได้อยากกินอะไรแล้ว แต่ก็ บาร์บีคิวอีก20ไม้ค่ะ
ไม่ได้อยากกินอะไรเลยจริงๆ
ดาดา <laughs>
เราไม่ได้อยากกินอะไรเลยนะจริงๆจริงๆจริง
จริงๆเหรอ ไหนแล้วกินอะไรอยู่ในมือ
อย่ามา
รีวิวหน่อย
ๆน้องบัตหน้าบี้แล้วอ่ะ
แล้วใครเนี่ยใครเนี่ย
จัง
ดังอะไร
จังที่
ชื่อจริงชื่ออะไร
เพราะหน้าเราไม่อยากมาเราก็
อาทิตย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องหาทับทิม
<laughs>
ทับทิมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับบัต
เดี๋ยวซื้อเสร็จเรากลับห้องกันนะ
เอาที่ว่าง
รู้เปล่า
ขึ้นไป ก็เอา
ซื้อเสร็จแล้วกลับห้อง
น้องบัตหน้าลุย
เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องค่ะ ถึงห้องแล้ว
เหนื่อยมากเลย
สนุกไหมวันนี้
สนุกมากชายเต็มตัว
<laughs> เดี๋ยวจะไปนั่งกินบาร์บีคิวอาบน้ำ เดี๋ยวจะไปนั่งกินบาร์บีคิวห้องข้างๆก่อนก็คือ
นั่นคือห้องผมเอง
ห้องของน้ำใสนะคะ เดี๋ยวกินบาร์บีคิวเสร็จจะกลับมาอาบน้ำนอน ยังไงก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน Good night
วันไหนครับผม
<laughs> บ๊ายบาย
ขอตัวไปเล่นก่อน
See you tomorrow
See you จ้าขอตัวไปเล่น
ตื่นแล้วนะคะ ก็ ตื่นเพราะว่าแม่เปิดม่านด้วย เมื่อคืนคือแบบว่าหลับเป็นตายเลย เดี๋ยวว่า ตอนนี้ก็ 8:20 แล้วไม่แน่ใจว่าที่เขาเอาอาหารทะเลมาขายยังอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรกินตอนเช้าก่อนเป็นแบบหิวหิวยังไงอยากกินชาไทย ไปอาบน้ำแต่งตัวกันนะคะ ตอนนี้มานั่งพักเล่นที่หน้าที่พักนะคะ ก็จริงๆฝั่งโน้นอ่ะเนี่ยฝั่งโน้นอ่ะเขาก็จะมีเป็นขายกุ้งหอยปูปลาอะไรอย่างนี้ ที่เขาเอาขึ้นมาจากเรือค่ะ ก็ถ้าใครอยากได้อาหารทะเลที่มันสดอะไรเงี้ยก็ข้ามไปซื้อฝั่งโน้นแล้วก็ข้ามกลับมาฝั่งนี้เขาก็จะมีร้านที่รับต้ม นึ่งย่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ ดูย่าเดินมาดูย่าเดินมา โอ้โห สวยค่ะคุณพินอุ้ยอยากจะเมาส์นะคะ มารอบที่แล้วนะวันเกิดนาง มีฝาลังเลี้ยงน้ำนางนะคะ เป็นของขวัญวันเกิด
นั่งแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้นางได้
ฝรั่งเขาไม่ใส่ค่ะเขาอาบแดดเขาอยากให้ผิวดำเขาอยากผิวแทน
เขาเห็นว่าแดดเมืองไทยมันร้อน
จะฝากพี่ชายเราไปทำรายการต่อนะคะทุกคน
แล้วผมก็ได้ไปกับเขาแล้วผมก็ได้ไปกับพ่อผมด้วย
โอเค ทุกคนไปดูบรรยากาศที่ขายของตรงนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ชายเราจะรับต่อ พี่ชายเราคือคนนี้นะคะ ตื่นหรือยัง <laughs> อ่ะ ทำพิธีกรต่อหน่อยค่ะ
ใช่ ย่าเตรียมตัวไว้ไง
เหมือนกินน้ำ
กินน้ำทะเลเต็มเต็มจมูกเลย
เต็ม ต้องถูกเลย
ไหนดูมีอะไรบ้างไหนดู
มีปูปลาดูก่อนได้จ้าถามได้นะคะ
อืม อย่างนี้ขายโลเท่าไหร่จ๊ะ
มีปลา
เอาผมไม่อยู่
เก๋าไหมล่ะ
ปลาหมึกนะคะ อันนี้จากบาทนะ
400เหมา
ได้จากตัว
สองตัว
ได้จากโลอ่ะ
สองตัวกับตัวน้อยๆ3 โล
ได้จากโล
โลสอง
1 โล 1 โล 2 ขีดเหรอ นี่ค่ะ หมูพวง แล้วก็ข้าวเหนียว เช็คเอาท์แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปไหนอันไหนรู้หรือเปล่า
ไปสนาม
ไปสวนน้ำก็ไม่เชิงสวนน้ำขนาดนั้น แต่ก็เป็นสวนน้ำใน Fat Coco นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะขับรถไปน่าจะประมาณ 20 นาทีกว่าๆอาจจะครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Fat Coco ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
แฟนโคโค่
<laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็น Fat Coco เนาะเขาก็มีทั้งโรงแรมทั้งร้านอาหาร แล้วก็เป็นสวนน้ำแบบนี้เลยนะคะเฮ้ก็จะมีโซนเด็กโซนผู้ใหญ่อะไรก็เล่นได้นะคะ
เด็กเด็กเล่นคนผู้ใหญ่นะ
ใช่บัตรเล่นน้ำนะคะสำหรับคนที่มาก็เด็กกับผู้ใหญ่ก็คือ 100 บาทราคาเท่ากันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงตอน เที่ยงครึ่งนะคะเขาให้เล่นได้ถึง1 ทุ่ม ก็คือจริงๆก็ทั้งวันนั่นแหละอยากเล่นมากเห็นเขาเล่นไอสไลเดอร์ตรงนั้นอะ คือฉันอยากเล่นมากทุกคน แต่เจ้าปัญหาก็คือขาของฉันตัวนี้นะคะ น้องไม่สามารถที่จะถอดเฝือกแล้วลงไปเล่นอะไรแบบ extreme อย่างนั้นได้แบบเสียดายมาก นี่นะคะ เด็กโชว์ว่ายน้ำเอ๊ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ดูลายได้
อันไหนลองลอยนานๆนี้ได้นานๆไหม ไหนลองทำไปเรื่อยดูสิ สู้เขาสู้เขาเฮ้ย
สามสาม
สองหนึ่ง โอ้
ไม่ ได้ไม่เจ๊
โหเก่งจังเลยอ่ะ ทุกคนเราเพิ่งเข้าใจการโตเป็นผู้ใหญ่ก็วันนี้แหละ คือวันที่มาสวนน้ำแล้วไม่ได้ลงเล่นต้องมาแบบนั่งเฝ้าดูหลาน แล้วก็มากินกับข้าวกินขนมรอนะคะ นี่สั่งหอยแครงไปด้วยแล้วก็รอก่อนแป๊บนึง แม่ลองชิมดู ให้แม่ชิมหอยแครงหน่อย พูดดีนะคะ ไม่กินใช้มือด้วยเป็นไงล่ะแล้วดูมือดิฉัน รีวิวนะคะ น้ำจิ้ม อร่อยไหม ได้ไหม
ได้
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้แปด
ให้8นะคะ
เพราะว่ามันแอบเปรี้ยว
แอบเปรี้ยวอุ้ยถ้าเปรี้ยวเราชอบกินนะเอาชิมก่อนใช้มือเลยค่ะ คนอย่างเราเนี่ย
มันแอบเปรี้ยวมันต้องหวานนิดนึงเนี่ยสิ
ใช้มือเลยค่ะ นี่นะคะตัวใหญ่ๆเลย อร่อยเนาะแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยนัวเท่าไหร่น่าจะใส่ ผงชูรสน้อยไปหน่อย เก่งมาก อ้าวสู้เขาสู้เขา สู้เขาสู้เขา สู้เขาสู้เขาสู้เขา เขาไหนแม่เล่นอยู่คนเดียว เก่งมาก เย้ มาแล้วนะคะ ผู้ปกครองน้ำใส ใส่ชุดเรียบร้อย เดี๋ยวน้ำใสจะได้ไม่เหงาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คนทั้ง5 ล้านคน น้ำใสกินอะไรจ้าลูก
เอาหมูทอด
น้ำอะไร
ก็ได้
น้ำเปล่าอันนั้นลูกน้ำเปล่าอันนั้น
เนื้อข่าวบ่
ขอกระดาษ
โอ้โห กินตุ้ยตุ้ยเลยอุ้ยสวยจังเลยเนี่ย เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยดีกว่า เยี่ยมมาก เย้
ยำอร่อยเนาะ ถ้าเป็นตั้งแต่หลังกินน้ำกับอะไร
ผมก็พอดีอย่างบทเสียงน้ำล็อกนี่แหละ
กินน้ำแห้งกันเนาะ
แต่น้ำแห้งล็อกอยู่เลย
เพราะเอิญนั่งใส่เลยก็ไปได้ยิน หูเต้นไปกินรสชาติไป
มันยำแล้วก็ต้องกินยำไปเลย
มาบอก รู้มักจะเทศแซ่บเจ็บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บสุดยอด ก็ถึงจะเทศแซ่บแบบนี้
นี่คือนั่งไปประมาณ2 ชั่วโมงแบบจากตอนแรกไม่มีคนเลยใช่ปะตอนเนี้ยคนเยอะมากคือไม่อยากจะแพนกล้องไปเพราะว่าแบบ privacy ด้วยคนแบบ คนเยอะจริงๆเต็มสระเลยจากตอนแรกแบบว่ามีแค่น้ำใสพี่เตอร์พี่เบนเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือ ดูจากสายตาคร่าวๆน่าจะประมาณ30คนได้ คือพอแดดหายแล้วคนเยอะมาก warp มาที่มุมอร่อยนะคะ สาขานาเกลือ
สาขา
ก็เดี๋ยวเราจะรีบไปจองโต๊ะก่อน คนยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ ข้างนอกเหมือนคนจะไม่เยอะใช่ปะเข้ามาข้างในคือคนเยอะมาก แล้วก็โต๊ะจองก็เยอะมากเหมือนกันเขาบอกวันนี้ทัวร์ลง จริงๆก็ทัวร์ก็ลงทุกวันอยู่แล้วแหละสาขานี้อะ อันนี้คือปูม้านึ่งนะคะ
ใส่
อร่อยไหมล่ะ ยังไม่ได้กินเลย
ยัง ถามมา
กินแค่ไข่อร่อยเลยเหรอ
ผมไม่ได้กินเนื้อหนุนเลย
เออ
ว่าหนูเก็บย่าเลยไหม
น้ำจิ้มอร่อย ติดเปรี้ยว อร่อยชอบชอบ ปูม้าก็สดค่ะ ทอดมันกุ้งนะคะ ต้องกินกับบ๊วย น้ำบ๊วยไม่ได้เลยวะ
แรงละ
สั่งปูไปเพิ่มนะคะ อีกครึ่งโล สดดีแล้วก็อร่อย
อะไรอ่ะ
โอ้โห กุ้งมาแล้วไหนคะคุณพิน เมนูโปรดของคุณพินเลยเนี่ย
ไม่ได้สั่ง
โอ้โห กุ้งตัวใหญ่เลยนะคะ เนี่ย กินโชว์เลยค่ะ
ร้อน
ร้อนๆค่ะ
อร่อยไหม
ให้บรรยาย
โอ้โหกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลย หนูเอาต้มยำไหมแม่ตักให้ สุดยอดเลย
และแล้วก็มาถึงขั้นตอนการสั่งไอศกรีมของน้ำใส
ใหญ่เหมือนกันนะ
แท่งละ100
ชิมหน่อยได้ไหม ชิมหน่อยได้ไหม
อ่ะคุณต้องอีกบาทนึงจ้ะ อร่อย มามามา
ไปแล้วไปแล้ว
อันไปไปอย่างกูมาไปต่อ
นี่นะคะเป็นไอติมบัส
ค่ะ
นี่
เอาแค่นิดเดียว
ที่เราโต๊ะฝากไอติมแค่กินอะไรอย่างแค่กินแค่เป็น
ที่เป็นลูกป่าวะ
ที่มันเป็นรูปโอริโอแล้วก็มีซอสใส่ไอติม
นี่นะคะ ไอติมแท่งสุดท้าย เพราะว่าวันนี้เรากินไอติมเยอะมากใช่ไหม
ใช่ ว่าจะไปรู้ได้ถึงไหนอ่ะมาลองชิมกันหน่อย อือหือ
เย็นไหม
อร่อย
เย็นขึ้นหัวไหม เย็นฟันปะ
ได้เย็น
อันตี้ไม่กินนะ
มันเลี่ยน
กินเลย
อร่อยอยู่นะ
โอเค เราก็กินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะขับรถกลับบ้านนะคะ วันนี้สนุกไหมน้ำใส
ฉันยังไม่ได้จะนอนแล้ว
<laughs> จะนอนแล้วนะคะ ก็คือเล่นน้ำไป3 ชั่วโมงอะน้ำใสอะไม่ลุกเลย
<laughs>
โอเคค่ะ ทริปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีทริปหน้ายังไง เดี๋ยวเจอพวกเราใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่อง UP TO BOU ด้วยนะคะ วันนี้กลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย
ใช่เราจะนอนแล้ว
บ๊ายบาย